รถยนต์คันนี้ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะ พบกับตัวต่อในรายการขุนเดชจัดให้รถแบบไหน STYLE YOU วันนี้นะคะตัวต่อมีรถให้ทุกคนเลือก สาม แบบ สาม สไตล์เลยนะคะ ว่าแต่จะเป็นรถรุ่นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย และนี่ก็เป็นรถคันแรกของเราในคลิปนี้กันนะคะ ตัวนี้เป็น Nissan Almera เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เกรดตัว E Sport Tech ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าดวงเบ้อเร่อเท่อเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบโฮโลเจนนะคะ แล้วก็มีนี่เลยไฟ daytime แบบนี้มาพร้อมกับล้อแม็กคู่ตัวด้วยนะคะ คันนี้เป็นสีแดงออกสีแดงเลือดด้วยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่านะคะว่าข้างในจะมีออปชั่นอะไรให้เราได้เล่นกันบ้างนะคะ เปิดเข้ามานะภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ มาพร้อมกับเบาะแบบผ้าที่เป็นทรงสปอร์ตนะคะ และคันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ส่วนระบบเครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ดี วี ดี ยู เอส บี นะคะ และยังมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้อีกด้วยสำหรับรถยนต์คันนี้นะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ เป็นกระจกไฟฟ้าแล้วก็เป็นระบบ central lock แบบนี้นะคะ ภายในคือกว้างมากแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนรถคันนี้นะคะเป็นรถสไตล์อีโคคาร์ที่มีช่องเก็บสัมภาระกว้างเดี๋ยวเราไปชมช่องเก็บสัมภาระกันดีกว่าค่ะ และนี่ก็เป็นช่องเก็บสัมภาระของ Nissan Almera คันนี้นะคะ ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ และยังมีระบบความปลอดภัยเป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ถึง สาม จุดด้วยนะคะ Nissan Almera คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์อีโคคาร์ที่มีรูปทรงเป็นทรงค่อนข้างสปอร์ตแล้วก็หรูด้วยนะแถมราคาเบาๆ รถยนต์คันนี้ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่วนโปรโมชั่นคันนี้นะคะมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการ และฟรีประกันภัยประเภท สอง ให้อีก หนึ่ง ปีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันถัดไปกันเลยค่ะ และคันนี้นะคะก็จะเป็น Toyota Yaris เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เกรดตัว E นะคะเป็น Yaris Ativ ที่มาพร้อมกับชุดสเกิร์ตรอบคันเลยนะคะคันนี้สวยมากเป็นรถปี สองพันสิบเก้า ที่สำคัญเราแต่งแม็กให้ด้วยนะคะคันนี้สวยจริงๆเดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่านะคะว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ภายในของ Yaris คันนี้นะคะก็จะเป็นโทนสีดำนะคะที่มาพร้อมกับระบบเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดด้วยนะคะคันนี้ระบบเกียร์ออโต้ระบบแอร์ออโต้นะคะส่วนระบบเครื่องเสียง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ดี วี ดี ยู เอส บี นะคะที่สำคัญระบบความปลอดภัยคันนี้มีแอร์แบ็กให้ถึง เจ็ด ลูกกันเลยทีเดียว ที่สำคัญนะคะรถคันนี้มาพร้อมกับโหมดฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะ สามารถรับสายวางสายได้ด้วยนะคะสำหรับห้องโดยสารของ Yaris คันนี้นะกว้างมากเลยนะใครที่มีเพื่อนเยอะๆคันนี้ตอบโจทย์มากเดี๋ยวเราไปชมห้องเก็บสัมภาระของ Yaris คันนี้ดีกว่านะคะ ว่าจะกว้างแค่ไหนค่ะสำหรับห้องเก็บสัมภาระของ Yaris คันนี้นะพูดได้เลยว่ากว้างที่สุดเลยกว้างมากๆเลยนะใครที่สัมภาระเยอะหรืออยากจะเดินทางไปไหนแล้ว กำลังมองหารถที่ช่องเก็บสัมภาระเยอะๆแบบนี้นะคะ Yaris คันนี้ก็ตอบโจทย์ด้วยนะคะและที่สำคัญรถคันนี้ยังมีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีกด้วยนี่มีให้ถึงสองจุดเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับยาริสคันนี้ทั้งสวยทั้งโดนใจมากเลยใช่ไหมคะ ราคาเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่อยากได้โปรโมชั่นดีคันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้เลย ฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการและฟรีประกันภัยประเภทหนึ่งให้อีกหนึ่งปีค่ะ เดี๋ยวเรายังมีอีกหนึ่งคันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็นคันสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ Suzuki Swift เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ตัว จี แอล เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก สีแดงคันนี้เลยนะคะ น่ารักมาก ใครที่กำลังมองหารถคันมินิมินิแบบนี้นะคะ ราคาเบาๆคันนี้ตอบโจทย์มากเลยนะ เดี๋ยวเราไปชมภายในกันดีกว่าค่ะว่ามันจะมีออปชันอะไรให้เราดูบ้าง ภายในก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ มาพร้อมกับระบบเกียร์แบบธรรมดาด้วย คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ใครที่กำลังมองหารถยนต์เกียร์ธรรมดาคันนี้ตอบโจทย์มาก และที่สำคัญระบบปุ่มสตาร์ทเป็น Engine Start Stop แบบนี้เลยนะ สาวๆจ๋าคันนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารกันดีกว่าค่ะ ห้องโดยสารกว้างไม่แพ้กับรุ่นอื่นเลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มาก ใครที่กำลังมองหารถคันมินิมินิเกียร์ธรรมดานะคะ Suzuki Swift คันนี้ตอบโจทย์มากเลย ที่สำคัญเดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บสัมภาระกันดีกว่าค่ะ และนี่ก็เป็นช่องเก็บสัมภาระของ Suzuki Swift คันนี้นะคะ คันนี้คือสามารถพับเบาะลงไปได้ เดี๋ยวเราจะทดลองพับลงไปให้ดูนะคะ อันนี้สามารถพับลงไปได้ทั้งสองฝั่งเลยนะ หรือข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะ นี่แบบนี้เลย ใครกำลังมองหาอยู่คันนี้ตอบโจทย์มากที่สำคัญนะคะ ทุกคนค่ะคันนี้ราคาคือเบามาก เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Suzuki Swift คันนี้ถูกใจกันบ้างไหมคะสำหรับราคานะคะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ส่วนโปรโมชั่นของเราจัดให้ไปเลยนะ ฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการ และฟรีประกันภัยประเภท สอง บวกให้อีก หนึ่ง ปีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ใครที่ชื่นชอบรถที่รีวิวทั้ง สาม คันนะ สามารถพิมพ์คำว่าสนใจใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือจะติดต่อช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ได้เลย ขุนเดชยนตรการทั้ง ห้า สาขาเปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นทุกวันทำการไม่มีวันหยุดค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ตัวต่อต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกัน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย